ยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน เป้าหมาย 1. ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเศรษฐกิจเติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน 2. ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น ประเด็น 1. การเกษตรสร้างมูลค่า 1. เกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น 2. เกษตรปลอดภัย 3. เกษตรชีวภาพ 4. เกษตรแปรรูป 5. เกษตรอัจฉริยะ 2. อุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต 1. อุตสาหกรรมชีวภาพ 2. อุตสาหกรรมและบริการการแพทย์ครบวงจร 3. อุตสาหกรรมและบริการดิจิทัลข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์ 4. อุตสาหกรรมและบริการขนส่งและโลจิสติกส์ 5. อุตสาหกรรมความมั่นคงของประเทศ 3. สร้างความหลากหลายด้านการท่องเที่ยว 1. ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม 2. ท่องเที่ยวเชิงธุรกิจ 3. ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพความงามและแพทย์แผนไทย 4. ท่องเที่ยวสำราญทางน้ำ 5. ท่องเที่ยวเชื่อมโยงภูมิภาค 4. โครงสร้างพื้นฐานเชื่อมไทยเชื่อมโลก 1. เชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมไร้รอยต่อ 2. สร้างและพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ 3. เพิ่มพื้นที่และเมืองเศรษฐกิจ 4. พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีสมัยใหม่ 5. รักษาและเสริมสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมหภาค 5. พัฒนาเศรษฐกิจบนพื้นฐานผู้ประกอบการยุคใหม่ 1. สร้างผู้ประกอบการอัจฉริยะ 2. สร้างโอกาสเข้าถึงบริการทางการเงิน 3. สร้างโอกาสเข้าถึงตลาด 4. สร้างโอกาสเข้าถึงข้อมูล 5. ปรับบทบาทและโอกาสการเข้าถึงบริการภาครัฐ